สวัสดีค่ะ เป็นตัวแทนของศูนย์บริการนะคะ วันนี้ขออนุญาตแนะนำนะคะ การเช็คระยะคันนี้นะคะ อ่าจะอยู่ที่ สาม เดือนหรือว่า ห้าพัน กิโลนะคะ แล้วแต่ระยะใดระยะหนึ่งถึงก่อนเนาะแล้วก็ส่วนตัวรับประกันนะคะ จะอยู่ในเล่ม book service ลูกค้าสามารถเปิดดูได้เลยนะคะ อันนี้เป็นเบอร์นัดหมายค่ะของลูกค้า ศูนย์สอง นะคะ แปดหกแปด ห้าแปดห้าห้า นะคะ ติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลย ขอบคุณค่ะ
ครับผมเย้สวัสดีครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะแล้วก็วันนี้ผมอยู่กับน้องมิวนะครับเซลมิวเซลที่น่ารักของเราอีกหนึ่งท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่กับลูกค้าสุดพิเศษของเราเลยสวัสดีครับพี่ต้น
อ่าสวัสดีครับ
นี่เป็นไงครับรถสดถูกใจไหม นอกจากได้รถยนต์แล้วก็ยังได้รถจักรยานด้วยโหอันนี้โชคดีมากๆก็คือเป็นอีกหนึ่งผู้โชคดีจากงาน One Hundred Celebrate with Harmony Auto ที่จัดไปเมื่อวันที่สี่นะ
ครับ
พี่ก็ได้รางวัลจักรยานเสือภูเขาเนาะดีๆด้วยนะพี่แต่โชคดีแสดงว่ารถคันนี้นำโชคมาให้พี่ละ
ครับ
<laughs> เป็นไงบ้างพี่เอาถามถึง Seal ก่อนเลยทำไมถึงเลือก BYD Seal ครับ
อ๋อจริงๆก็ชอบรูปทรงแล้วก็ชอบ
อ่า
BYD อยู่แล้วครับ
อ่า
ความน่าเชื่อถือของแบรนด์แล้วก็
อ่าอันนี้สำคัญ
อ๋อแล้วก็จำนวนศูนย์บริการอะไรอย่างเงี้ยครับอือฮึ
อ่า แล้วอยู่แถวนี้ไหมครับพี่
อ่า
อยู่ใกล้ๆ
ใกล้ๆแถวเนี้ยครับ
อ่าครั้งแรกที่มาโชว์รูมเราเนี่ยอันนี้ขอถามนิดนึงรู้สึกไงกับโชว์รูมเราครับ
อืมก็ดูแบบว่าสวยงามดูมีมาตรฐาน อ่า
แล้วในส่วนของตัว น้องมิวเนี่ยเจอกันยังไงครับเอาเล่าเล่านิดนึง
เจอกันยังไง
walk in ไหมลูกค้า walk in ไหม
อ่า
ลูกค้าแนะนำมา
ใช
อ๋อแนะนำมา
่
แนะนำมานี่คือน้องมิวเนี่ยในส่วนของการให้บริการการให้ข้อมูลการดูแลสิบเต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
เป็นสิบเลยครับ
อ่า ทีนี้อย่างที่เราต้องการก็คือเราอยากได้แบบ การชักชวนหรือคอมเมนต์แบบถ้าลูกค้าสนใจ BYD อยากจะซื้อรถไฟฟ้ากำลังมองหาอยู่เนี่ยอยากให้พี่ต้นลองแนะนำลูกค้าหรือคนที่ชมคลิปนี้อยู่เนี่ยอยากให้ชักชวนมาที่ BYD House นี่ ความประทับใจที่พี่ได้รับเนี่ยอยากให้เราชักชวนดู
อืมก็ ประทับใจเซลล์ครับก็คือทุกคนจริงๆไม่ใช่แค่น้องมิวหรอกทุกคนเขาเข้ามาอะไรเงี้ยก็คือดูแลบริการดีมากเลยครับ
อ่า
อืมแล้วก็ให้ขอให้คำแนะนำดีแล้วก็ติดตามตลอด
ครับ ครับ
มีอะไรเงี้ยถามไปก็คือตอบได้ตอบมาทันที
อ่า
อะไรเงี้ยครับอืม
อ่า ก็
ดีมากครับ
ยังไงก็อยากชักชวนนะใครที่กำลังมองหา BYD อยู่นะอยากแนะนำเลยที่นี่นะครับ BYD Harmony กัลปพฤกษ์เนาะ
ใช่
เนาะโอเควันนี้ ขับรถคันนี้มีแผนจะไปเที่ยวไหนไหมครับ
อืม
มีแบบ ต้องวางเส้นทางเที่ยวซะหน่อยอะไรมีไหมฮะ
<laughs> ก็มีแผนน่าจะไปกาญจนบุรีมั้งครับเอ่อก็มีแผนอยู่ครับ
อาโอเค ยังไงวันนี้นะก็ขอบคุณพี่ต้นมากๆนะครับแล้วก็พวกเรานะครับมิวแล้วก็ผมแล้วก็
ครับ
ฝ่ายขายทุกคนนะที่นี่
ครับ
ขออวยพรให้พี่นะครับขับคันนี้ให้สนุกนะครับประหยัดประหยัดและที่สำคัญปลอดภัยทุกเส้นทางเลยนะพี่
ครับ อืมขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับที่มาเป็นครอบครัวเดียวของเรานะครับ
ครับ
จักรยานคันนี้ถ้าไม่เอาบอกได้นะฮะ
<laughs>
<laughs> โอเคพบกับการส่งมอบดีๆนะครับกับลูกค้าที่น่ารักท่านต่อไปจะเป็นใครครับติดตามที่นี่เลยนะครับ BYD Harmony กัลปพฤกษ์สวัสดีครับ
ครับ
Thunder rumbles distant, dark clouds loom. Steel clashes, twilight echoes boom.